อธิบายใกล้ๆก็ สำนักงานเขตอนามัยพาฉีดวัคซีน
ศูนย์บริการได้ท่านประธานชุมชนในการที่จะช่วยประสานให้กับสถานการณ์
จ้างทั่วไป แต่พอมาตอนหลังเนี่ยตลาด
ใช้ในการสอนเกี่ยวกับบริหารค่าว่า
สวัสดีครับคุณยายครับ อยู่นี่นานยัง นานแล้ว แล้วมีใครดูแลบ้างไหมเนี่ย
นี่ก็เหมือนหมา
เห็นไหมบอกแล้วนี่
บ้านที่คอยดูแลคุณยายตลอดที่ผมประสานเข้ามาก็จะเจอบ้าน
เขาก็คงจะต้องโทรคุย
ต้องไปหาท่านชัด
ครับ
แล้วบอกให้เขาเสร็จหาใครที่เจ้าของที่จะยินยอมให้ นี่ก็เป็นตัวแทนรัฐมนตรีกลาโหมมาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมาก ตุ๊กตาอะไรอ่ะบาร์บี้เหรอ หรืออะไรเอาเจ้าหญิง
ขอบคุณมาก
วันนี้ก็ เป็นการทำงานร่วมกันนะครับตามนโยบายรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีต้องการให้ทุกหน่วยงานนะครับจับมือกันทำงาน ไม่แยกส่วนนะครับ ก็ได้รับความกรุณาจากกรุงเทพมหานครนะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตสำนักกรุงเทพอนามัยนะครับพัฒนาสังคม กระทรวงกลาโหมนะครับ แล้วก็ ท่านสสชัดเตาปูน และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ งานเช่นนี้เนี่ยจะสำเร็จได้ถ้าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ วันนี้ก็ได้มาอยู่กับคุณยายนะครับ ซึ่งอายุ77ปีแล้วแล้วก็ ลูกหลานก็อยู่คนละแห่งนะครับแล้วก็ป่วยด้วย แล้วก็อยู่ในภาวะลำบากนะครับ ฉะนั้นวันนี้เราก็มาดูแลกัน ก็ต้องการให้เห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีย้ำว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง อยู่ที่ไหนมีอาสาสมัครพัฒนาสังคมนะครับมีท่านผู้ช่วยเขตมีฝ่ายทุกกระทรวงมาช่วยกันดูแลนะครับประชาชนเราเข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างแต่ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นร่วมมือ ชี้เป้าเฝ้าระวังนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของท้องถิ่นคือกทมหรือมหาดไทยจังหวัดอื่นๆก็ตามนะครับแล้วก็กระทรวงพม.ซึ่งมีหน้าที่หลักจะต้องไปดูแลเนี่ยก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับ ให้เข้าถึงแล้วก็ได้รับ การช่วยเหลือนะครับ นั่นก็จะยืนยันว่าการช่วยเหลือนี้ก็ไม่ใช่เป็นการแค่ ลูบหน้าปัดจมูกทำครั้งเดียวนะครับก็จะเป็นการทำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องขอบคุณเจ้าของที่ดินภาคเอกชนนะครับชุมชนที่ มีใจเมตตาช่วยเหลือนะครับขอบคุณท่านชัดเตาปูน นะครับซึ่งได้ให้ทีมมาดูแลตลอดมาก่อนที่เราจะมานะครับก็หวังว่างานนี้ทุกคนก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดี ว่า การทำงานร่วมมือกันทุกๆฝ่าย ตามนโยบายรัฐบาลว่า ไม่ให้มีช่องว่างระหว่างระบบราชการกับประชาชน นี่ก็จะเป็นจุดที่ยืนยันได้ว่าทุกคนให้ความร่วมมือเต็มที่และหวังว่างานดีๆอย่างนี้ก็จะมีต่อเนื่องไป ทุกชุมชนและก็ทุกจังหวัดครับ ขอขอบคุณนะครับทุกๆคนนะครับแม้กระทั่ง พนักงานทำความสะอาดนะครับเจ้าหน้าที่อนามัยนะครับ ผู้ช่วยเขต เรื่องสำคัญก็คือว่าคุณยายอยู่อย่างนี้มาตั้งนานเนี่ยเพราะว่าเข้าไม่ถึงสวัสดิการเพราะไม่มีบัตรประชาชน ก็ได้มีการประสานงานกันโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับกระทรวงกทม แล้วกระทรวงพมได้ช่วยหาจน มีสิทธิ์ได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงสวัสดิการได้และงานนี้ไม่ใช่งานวันเดียวเป็นงานทำหลายเดือนนะครับ กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ